せーのでもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら。
จำยากเลยพี่น้ำก็ได้
ครับ
ชื่อดินครับ
เอ๊ะคนคนไหนนะ
เอาบอกนะ
พี่พี่คนล่าสุดใช่ไหมคะ พี่ดิน
อืม
เหรอ
ไม่ใช่
อ่า
อ่ะเอาดีๆดิทุกคนอย่าเล่นกันเอาดีๆดิน้องจำไม่ได้
<laughs>
อ่ะเริ่มที่วอเตอร์ก่อน
อ่ามึงเรียงตามลำดับมึงเรียงตามลำดับจบไป
ก็วอเทอร์ไง
เออ
ผมก็เรียงอยู่แล้วใครไม่เรียงอ่ะ
มึงอ่ะต้องมายืนข้างกูไอ้สัตว์
โอเค
ครับขอโทษ
อ่ะ <laughs>
พูดไม่พอเลยนะคะ
ไม่ไอ้วินน่ะต้องอยู่ริมโน่น
แป๊บนึงแป๊บนึงรีหูอยู่
อ่าเนี่ยเรียงแล้ว
รีหูรีหูถ้าไม่ได้ยินเสียงรีหู
อ่ะ ได้ยินยัง
โอเคเรียบร้อย
ผมต้องรีป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องได้ยิน
ได้ยินไหมได้ยินผมไหม
สามสี่
อ่า อ่าเนี่ยเรียงแล้วเนี่ยเรียงไปเลย Earth Water Flame Wind จากฝั่ง
คนแรกเอิร์ธนะคะลูกคนที่สองวอเตอร์ คนที่สาม เฟรม แล้วก็คนที่สี่วิน ส่วนคนที่ห้าเป็นเขาชื่อว่านาเดีย
นาเดีย
ใช่เป็นเป็นลูกของพี่เอิร์ธนะ
ลูกของเนี่ยคนแรกนั่นนะ
ลูก
อ่ะพวกเราสลับ
ลูก
ใช่แล้ว
ที่ ให้น้องเดา
เป็นเป็นลูกติดมาประมาณสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบประเทศละ
ฮะ
สลับที่
รับทราบ
นั่นแหละแล้ว
ให้น้อง
ครับ
สลับที่ให้น้องลองทายชื่อดู
แล้วก็ เออมันจะมีพี่สาวหนูคนนึงชื่อว่าฮันนี่แต่ว่าตอนนี้ฮันนี่เขาเขา
มึงถอดเสื้อถอดกางเกงอ่ะมึงถอดเสื้อถอดกางเกง
จำไม่ได้ตรงนี้
น่าจะนอนแล้วแหละค่ะลูกเลยไม่ได้เข้ามา
ลำอย่างเดียวพี่ ลูกพี่ไม่จะลำอย่างเดียว
อ่ะใครจะหลับ
รับทราบครับ
ลูกพี่อาจจะลำอย่างเดียวเลย
อ่าหนูเดาที่ว่าใครเป็นใคร
ไม่ถ้าสมมติว่าพี่พี่ชายหนูทั้งหลายไปไปแต่งตัวมาเหมือนกันหนูจะจำได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันไหนลูกกู
จำได้ครับจำได้
ก็ห้ามพี่นั่นไงนั่น
โอเคทุกคน
อ๋อเนี่ยเหรอ
ลูกพี่โอ้โห
โอเค
น้องบอกว่าจำได้ทุกคนทุกคนต้องไปแต่งตัวให้เหมือนกัน
เห็นไหมจำเป็นไปได้
โอ้
ก็แค่ถอดเสื้อผ้าแค่นั้นเองก็เรียบร้อยแล้ว
ย
เอ้ยร้านเสื้อผ้าอยู่ใกล้ๆนี้เอง
เปลืองตังค์มาเปลืองตังค์เปลืองตังค์
ไม่มีตังค์แล้ว
มัน
ไปนะวิ่ง
เอาเอาเดี๋ยวมาให้ให้คนละ
วิ่ง
ข้าวข้าว
พันมา
วิ่งไปหลังกล่อง
ยังจะไม่มีกินเลยเนี่ย
วิ่งไปหลังกล่องไปถอดเสื้อมานะ
ค่ายนี่มันเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหเสียงแม่ง ท่าอะไร
<laughs>
ถอด
ค่าที่มันแบบว่า
จู่ๆก็โผล่มาปะท่ามันท่าอะไร
ถอดแฟชั่นด้วย
<laughs>
ตกใจหมด
ค่าอะไรแถวตรงอ่ะที่มันจะเอามือไว้ที่คิ้วอ่ะ
ไม่มี
เอาแฟชั่นออกให้หมด
ตะเบ๊ะเหรอ
ใช่ใช่
ท่าอะไรวะซาลูดมั้ง
นั่น ฮะ
อ่ะถอดหมดแล้วเนี่ยอ่ะถอดแฟชั่นด้วยอ่ะถอดรองเท้าด้วยอ่ะ
S A L U T R I T E R E T E ไม่มี R
ไม่แว่นตาเฮ้ยแว่นตา
เริ่มเบลอแล้ว
ถามจริงบททดสอบเนี้ยมันมีไว้เพื่ออะไรมา
แว่น
ก็มีไว้เพื่อแบบว่า
ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่
เอาง่ายๆนะบางคนเขาจำได้จริงบางคนเขาจำเขาจำไม่จริง
เอางี้ดีกว่าเริ่มจากม้าเลยพวกพวกเราถอดชุดทั้งหมดเลยแฟชั่น
เอสอะไรนะ
โอเคมาจำได้
แฟชั่นด้วยถอดแว่นด้วยแล้วก็ให้ม้าเขาทายดิไป
มาจำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะเดี๋ยวรอดูถอดทั้งหมดได้ทุกคนอะ
ได้เลย
แฟชั่นแฟชั่นด้วย แกพายหมดเลยแล้วไปวิ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปวิ่งวนสลับกันมั่วๆก่อนแล้วมาเรียงคิวกันตรงเนี้ย เออแล้วก็เราก็ไม่ต้องพูด
ถอดแว่นด้วยถอดแว่นด้วยถอดออกให้หมด
อ่า
อายน้องอายน้อง
ไม่ต้องอายมีกันคนละหน่อยไม่เป็นไรหรอกป้าให้มานิดเดียว
รุ่นนี้ยังอายอีกเหรอ
อย่า
วิ่ง
อย่าลืมแว่นอย่าลืมอย่าลืมแว่นกับอมยิ้มมึงนะพี่
ไปวิ่งวนเลยไป เอ้ยแว่นกับอมยิ้มถอดไงวะ
โอ้โห ลิตเติ้ลลิตเติ้ลแบร์ถ้าสมมติว่ามาถ้าสมมติว่ามาจะไม่ได้เนี่ย
โดนน้อยใจแง่แง่
ใช่ถ้ามาจะไม่ได้คือโดนน้อยใจแน่
น้าน้าวินน้าวินจำได้
นาเดียน
หนูจำได้หนูจำได้หมดเลย
แป๊บนึง
มีคนที่จะดูยากที่สุดก็คือป๊ากับน้าหนูเขาเหมือนกันมาก
โอเค
แต่น้าวินกับน้าวอเทอร์แยกได้
โห
อ่า คนแรก แป๊บนึงนะ คนแรกจากด้าน ด้านขวานะ คนแรกด้านขวาด้านขวาของหมาม้า ใช่ เฟรม คนแรกเฟรม แล้วลุกขึ้นดิวิดพื้นอยู่ คนที่สองวิน คนที่สามวอเทอร์คนที่สี่เออ
ไม่ไม่ไม่ม้าผิดตั้งแต่คนแรกละ
ไอเฟรมอยู่นี่
เธอ เออคนแรก
ยากก็คือ
ไอเฟรมอยู่นี่
น้าหนูกับป๊า
อะไร
แต่วอเท
หนู
วอเทอร์คนแรก
อร์ถูกวอเทอร์ถูก
นี่เอิร์ธคนแรกเลยเอิร์ธอยู่นี่
นี่ไอเฟรม
เอิร์ธมาเฟรมเฉยเลย
ก็แสดงก็สลับกันสองคนนี้เหมือนกัน
อ๋อ
มั่วแล้วมั่วแล้วผิดตั้งแต่คนแรก
ก็อย่างที่นาเดียพูดอะผมกับพี่เอิร์ธอะเหมือนกัน
ใช่หนูหนูจำได้เขาจะใส่ของเหมือนกัน
ใช่
ใส่เลยนะ
เอาไปวิ่งมาใหม่
เห็นไหม ลิตเติ้ลไม่ลิตเติ้ลไม่ต้องพิสูจน์
จะให้ลิตเติ้ลทาย
ดูดิเขาไม่ถอด
เลยขนาดแม่แท้ๆยังจำไม่ได้
ถอดต้มหูกับนาฬิกาด้วยครับลุง คุณยาย นาวินไม่มีคิ้วนาวินกับนาวอเทอร์จำง่ายนาวินเขาไม่มีคิ้วนาวอเทอร์ไม่มีต้มหูแต่ป๊ากับน้าป๊ากับน้า
ไม่เมื่อกี้มาพลาดตรง มาสังเกตสีตาไงเมื่อกี้อ่ะ
ได้ น้าน้ากับป๊าเขาจะหน้าตาเหมือนกันเขาใส่ต้มหูเหมือนกัน แต่น้าวินกับน้าวอเทอร์จำง่ายน้าวินไม่มีคิ้วน้าวอเทอร์เขาจะแบบว่าโล่งๆส่วนป๊ากับน้าเขาจะใส่ต้มหู
โอ้ยปวดหัวแต่ว่าจำไอรินน่ะจำง่ายสุดเพราะว่าแต่งหน้าหนา
ใช่แล้วก็ตอนตอนนี้เขาไม่มีคิ้ว หนูเพิ่งเห็นเมื่อกี้ อ่าถ้าคุณยายจำที่หนูพูดคุณยายจะรู้ว่าใครเป็นใคร
<laughs>
นาเดียนาเดีย
ฮะ
โอ้ my god
นาเดียคนแรกนี่เออใช่ปะ
ไม่ไม่ใช่
ไม่มีคิวอ่ะไม่วอเตอร์ใช่เรียกว่าวอเตอร์
คนแรกคนแรกคน
โอเคหนูลิตเติ้ลหนูหนูทายเลยค่ะรู้ว่าใครหนูทายเลยลูกว่าใครใครคนไหนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมารับจบเดี๋ยวมาทายรอบสองให้
คนนี้คนนี้ พี่วัตเตอร์ใช่ไหม
คนใครนะคะใครนะคะลูก
คนนี้พี่วัตเตอร์
คนไหนคะลูกคนที่หนึ่งที่สองที่สาม
คนที่สี่ครับคนนี้
อ๋อก็คือคนที่ ซ้ายมือสุดใช่ไหมโอเคใครนะ
พี่วอเตอร์ชัวชัว ใช่ไหม ใช่ไหมพี่พี่ตอบมาเร็วพี่
ถ้าสมมุติว่าถ้าใช่กดย่อ
ใช่ยก ยกมือ
ถ้าถ้าถ้าไม่ใช่ไม่ต้องกดย่อนะ ค่ะ หนูทายใหม่ <chuckles> หนูหนูลองทายใหม่อีกรอบตรงนี้ลูก
พี่วอเตอร์ชัวชัวคนนี้
เอาคนที่สองอีกคนที่สอง คนที่สอง ใช่ทายให้ครบก่อน
คนนี้พี่เอิร์ธ
คนไหนคะ
พี่วอเตอร์พี่เอิร์ธแล้วก
คนคน แล้วก็
็ พี่เฟรมอยู่ไหนพี่พี่อยู่ไหน พี่วอเตอร์พี่เอิร์ธพี่วินพี่เฟรมใช่ไหม
ถ้าสมมติว่าใครถูกให้ย่อลง ใครที่ท้องไทยถูกให้ย่อลง
ไม่มีเลย
ผิดหมดเลย ผิดหมดเลยเหรอ
หนูว่า
เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเฉลยให้มาไม่ต้องเดี๋ยวมาเฉลยเอง
เฉลย อ่ะเฉลย
เจ็บ
คนแรกวิน
หน้า
โอ้
คนที่สองวอเทอร์
อืมดี
ไม่ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
คน คนที่สามวอเทอร์ ไม่
ที่เหลือตัวละคร
ไม่ ป้าบอกว่าคนที่สองอ่ะ คนที่สองคนที่สองอ่ะเฟรม คนที่สองเฟรม ใช่ ใช่
เหลืออีกสองคน
คนที่สองเฟรม แล้วก็วอเทอร์แล้วก็ แล้วก็เอิร์ธ
หนูว่าเอิร์ธวอเตอร์
ผิด
นี่ไงคนเนี้ยคนนี้วอเทอร์ แล้วก็คนสุดท้ายเอิร์ธ
หรือเปล่า
ไม่ถูก
หนูว่า
เรียบร้อย
เออจบแล้วขนาดมาเราเองจำเราไม่ได้แล้วพี่
หมายังผิดอ่ะแต่ประเด็นอ่ะคือน้องผิดหมด
ไม่คืออะ
ไม่ก็ต้องเข้าใจ
ไม่แปลกไม่แปลกมาวันแรกไม่แปลกไม่แปลก
อ๋อ
ขนาดมาอยู่กับเรามาตั้งเท่าไหร่แล้วกี่เดือนแล้วว่าสองเดือนแล้วยังผิดเลย
ไม่น่าใช่ ไม่น่าใส่รีเชดเลย ดูยาก
ไม่เกี่ยวกับรีเชดมา
มันเกี่ยวกับรีเช
น้องน้องไม่ต้อง
ด
โทษรีเฉดไปแล้ว
เสียใจขนาดแม่ได้แท้ยังทายไม่ถูกเลย
ถอดออกมาเองแท้
ดี ดีนะไอ้วินมันหน้าแดงอะถ้าไม่หน้าแดงอะ
อ๋อ
ๆไอวินเนี่ยมัน
ยาก
makeup หนาไง
ไอเออไปก่อนเพื่อนเลย
มันออกสาวแต่เด็กเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยกูโดนเฉย
<laughs>
ไปเราไปหาอะไรทำดีกว่าลูกไป
เขาว่างั้นนะ
ผมจะไปล่าแย้แล้ววอเตอร์ไปล่าแย้กัน
น่าจะถึงเวลา
ไปนอนแล้วดิ
พักแล้ว
โอ้ฝันดีคร
อ่าสัรุปกูล่าแย้คนเดียว
บ
ครับ
ใครจะไปนอนบ้างคะ
ฝันดีนะครับทุกคนผมจะไปนอนแล้ว
ผมไปแล้ว
อุ้ยจะจะเที่ยงคืนแล้วเหรอเนี่ยเร็วจัง
พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร พี่เติ้ล พี่เติ้ลแบร์พี่ชื่ออะไร
วัดเชิญไงคะพี่
เอ้ยจำได้จำได้จำได้เออ
เห็นไหม ไม่ถ้าสมมติว่าหนูพูดอะยังไงมาก็จำได้
นี่แหละ
เฟสเฟสน้องชื่ออะไรเฟสเฟส
มาจำเสียงได้ทุกคนเลย
เออ
น้องชื่ออะไร
เอ้ยไอ้ตัวนี้มึงมาไงเนี่ย
<laughs>
เฟสน้องชื่ออะไร
เอ้ยเอาไปเก็บดิตัวนั้นเอาไปเก็บดิ เอาไปล็อกกล่องไว้
หนูไม่มีเฟซไอซีเลยไม่ได้สมัครเลย
เฟสโอซีก็ได้เฟสโอซีก็ได้
คุม
เอาไปทำหาเลยพี่
คุมกำเนิด
เอ้ยอย่าไปบอกมันน้อยอย่าไป
โอซี
ป้าเราเนี่ยลูก
บอกมัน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 สายมุ่ง
คุมกำเนิดป้าเราเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เอางี้ว่า
มาตามถึงบ้านนะอย่าให้มันนะ
ถ้าถ้าน้องหลุดเฟสโอซีมานะเว้ย
อย่าไปบอกมันนะอย่าไปบอกมัน
มุ่งบ้าอะไรกันพี่น้องกัน
ถ้าน้องถ้าน้องหลุดเฟสโอซีมาบอกไปเลยว่ามีกูคนหนึ่งที่ยังที่
อย่าไปบอกมันนะ
add ไปทันเพื่อน
อย่าไปบอกมันนะน้องอันนี้มีเมียสามคนแล้วนะน้อง
โอ้โห
ฮะ
โอ ซี หนึ่ง ไอซีหนึ่งแล้วก็
ตายแล้ว
โอ ซี หนึ่ง
อุ้ย
ไปคุมป้าแล้วที่ลูกไปไปคุมป้าแล้วนะลูกไป
ไม่มีครับไม่มีครับ
แม่งบังอยู่ใครในบ้านอย่างนั้นน่ะ
ไม่มีน้อย
ไม่มีครับไม่มี
ที
อย่าต่อย
มีลูกสาวคน
ป้ามัน
กูนะถ้าถึงยี่สิบอย่าอย่าต่อยกูนะ
เดียวครับผมมีลูกสาวอยู่คนเดียว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทีป้ามันไม่ห้ามทีน้า
เฮ้ย
แล้ว
มันห้าม
ผมอยู่หลังม้าดีกว่า
ก็หนู
เราไม่มีตำนานนี่หว่า
หนูมั่นใจได้เลยนะคะว่า
เนี่ยถามถามลูกสาวผมแล้ว
ม้ากับป๊าก็คือม้ากับป๊า
รักเดียวครับรักเดียว
คบกันทั้ง โอ ซี แล้วก็ ไอ ซี สามปีนะคะลูก
โอ้ยยินดีด้วยครับโอ้ยนายป๊าป๊านะ
ว่า
ส่วนของผมไม่มีมะผมไม่มี
ป๊าป๊า
อะไรนะ
อะไรเลยผมไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้ ป๊าป๊าไปเล่นกับเพื่อน
น้าไม่
จะ
อยู่ที่
ถอดต้ม
ให้กูตามพี่เอิญไหม
ประเทศหนึ่งครับ
ทายถูก
อ๋อโอเคคร
แต่ป้าเขาไปัถอนแล้ว
บ
ลืม
พี่ไม่มีอะไรเลยน้องพี่ไม่มีอะไรเลยทั้งทั้ง
ตามมาก็เท่านั้นนะเขาจะเลิกอยู่แล้ว
โอ ซี ไอ ซี ไม่มีเลย
ไม่
แล้วเขา
อ้าว
เหลือ
อืม
เออพี่
พี่เอิร์ธ
ทำไมถอดต้มถอดต้มหูทำไมไม่บอกผมอะ
มึงจะให้กูตามพี่เอิร์ธหรือจะให้กูตามพี่อิน
ไม่นาเดียเมื่อวานเนี่ยที่พาไปกินน้องสาวพี่ น้องสาวป้าเอง
<laughs>
เนี่ย
ตายแล้วจะตายแล้ว
เข้าใจซะบ้างว่าการโดนมันเป็นยังไง
เออ
โอ้ยน้องสาวนาเดียอย่าไปคิดว่า
เดี๋ยว ต้องให้ลูก ต้องให้น้องให้น้องรู้จักกับตาด้วย
ป้าผมมีป้าด้วยเหรอ
ตากำลังมา
อ๋อ ตา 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 ไม่ใช่พ่อ
เออ
ตา
ไปแล้วพ่อไปไหนอ่ะ
ก็ คือ ตาตาของหนูอะ
เอ้ยพวกเรา เอ้ย
ตาของหนูเป็นหมอนะคะที่เนี่ย
ไอ้ น้องกูทั้งสามคนอะไอ้น้องแฝดกูอะพวกเรามีป้าด้วยเหรอวะ
อ่าน่าจะตายไปแล้วดูทรง
ฟ้องครับฟ้อง ถ้าไม่อยากให้หนูฟ้องจ่ายเงินมาห้าร้อย
ฟ้องไปเลย ฟ้องไปเลยฟ้องไปเลย อนุญาต
จ่ายจ่ายเงินห้าร้อย
เงียบกิ๊บเลย
โอ้ นี่ปลาพี่มีค่าแค่นั้นเองเหรอ ยี่สิบบาทก็เหลือๆแล้วจริงๆอะ
ก็ พรุ่งพรุ่งนี้หนูก็อย่าลืมนะคะเอาพี่เอาพี่ชายน้องชายน้องหนูมาด้วยแล้วก็เดี๋ยวค่อยให้เขาเลือกกันว่าจะได้ป้าคนไหน
เขาอยากมีหรือเปล่าถามเขาด้วยอยากมีไหมถ้าอยากมีก็มีได้ถ้าไม่อยากก็ไม่เป็นไร
เออ ต้องต้องถามก่อนต้องทำต้องถามก่อนว่าเขาอยากมีไหม
ได้ครับได้
โพส โพสรับลูกสาวเพิ่มแล้วอะ
หรือว่าเขาอยาก
นั่นใครทีดี้แบร์
เอาแล้วเอาแล้วหมัดง้างละเรียบร้อย
ตัวตัวลำมาแต่ไกล
นั่นใครกันหนอ
โอ้ใจเย็น
รับรับลูกชายก็ได้อะ
เข้าใจความรู้สึกคนที่มันเคยโดนป่ะล่ะพี่เอ้ย
เอาเอาเอาพี่ชายไหมนาเดีย
อะไรนักขุดทองเหรอ
เยี่ยม
กูโดนต่อยแบบนี้ประจำอะแต่ก่อนอะ
เอาพี่ชายใช่ไหมได้ได้ได้
อ๋อไอตอนที่เป็นนักขุดทองอะนะ พี่เดี๋ยวเหตุผลที่มึงชอบหัวส้นตีน
ลูกต่อยกันเหมือนเป็นอมตะ
จริงจริง
เฮ้ย เดี๋ยว
ไอ้ยพี่มึงต่อยมึงลืมไปแล้วว่ามือนี้ไม่ได้เป็นอมตะนะ
บอกไว้ก่อนนะบอกไว้ก่อนนะที่นี่เฮเดไม่ใช่เบบี้ชาร์กนะไอ้สัส
<laughs> อมตะมึงไม่มีนะพี่
เออแล้วก็ช่วงนี้อะช่วงนี้หม่าม้ากับ หม่าม้ากับพี่ๆเขาก็จะ เขาจะเข้าไป test เออจะเข้าไป test ประเทศนู้นบ่อยถ้าสมมติว่าหนูอยากไปด้วยหนูก็มาได้นะ
ได้ครับได้เลย
เสร็จ เดี๋ยวเต็มระบบ
ใช่เพราะว่ามาเพราะว่า
อุ้ย
เพราะว่านายกเสกให้ทุกอย่าง
มาก็ เทส เทสประเทศกันอยู่
เฮ้ยกูยังไม่ได้ปืนเลยนี่หว่า
น่าจะประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละประเทศก็จะเปิดแล้ว
หนูเข้าไปหนูสามารถมีตังค์เท่าไหร่ก็ได้
เดี๋ยวส่งดีซีให้น้องเลยก็ได้มาทางนั้นนะ
ได้
โอเค
โอ้กูยังเหลือ
ครับได้
เดี๋ยวให้ให้วอเทอร์วอเทอร์ส่งส่งดีซีให้น้องด้วย
กูยังเหลือเกือบร้อยเอ็ม
โอเคได้ แล้วมันก็จะมีคนตัดหน้ากูไป
ไป
อืม ผมรู้ใคร
ส่งเลยส่งกันเลยกูไม่รู้เรื่อง
สรุปนี้ไอจีนี่มีไหมครับ
<laughs>
ไอจี มีมีกูมีเอาไหม
เอาของเอาของแฟมด้วยมามะหรือว่าเอาของแค่ประเทศพอ
กูมีกูมีเอาไหมไอจีกูอะ
ก็เอาทั้งสองเลยทั้งเบบี้
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโทษ
ชาร์กแล้วก็
อุ้ยอุ้ย
โทษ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 
โอเคได้
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มันลั่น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 
เลื้อนอะไรเนี่ย
ความบาดความบาดต่อยแม่ตัวเองความบาด
มันลั่นมันลั่น
อย่าต่อยกูนะเหลือสิบเจ็ดอย่านะ
มันลั่น จะกด W มันโดน R
อ๋อปุ่มมันอยู่ใกล้กันมากเลยเนาะ
ก็คือส่งวอเทอร์ส่ง ส่งทั้งดิสดิสประเทศแล้วก็ดิสดิสประชุมมาให้น้องเลย
ไอ้ไก่
อ่าอ่าเดี๋ยวผม add เพื่อนไปก่อน
เบบี้ชาร์กอืม
อ๋อ
ลูกกูไปเอาหัวซาลามมาจากไหนวะ
อะไรนะ
เอาไอ้ตัวสลามบนหัวมาจากไหนอะ
ตัวบนหัวเหรอ
อ่ะฮะ
กระต่ายบนหัวเหรอ
สละอ่ะกระต่ายเหรอ
ใช่
<laughs>
<laughs>
กูมองไงเป็นสลามวะ
เนี่ย ของ มาจากเกาหลี
ส่งไปแล้วจ้า
ลำคอเป็นไรอะลูก กระตุก
เนี่ยเนาะ
เน็ตไม่ดี
เอาเฟซมาเฟซมาเดี๋ยว add ไป
ขอร้องละอย่าอย่าต่อยกู
ไม่ไม่ อ่าเข้า เข้ากลุ่มเฟซครอบครัว
เออ ขอร้องเถอะอย่าต่อยกันอย่าต่อยกัน
ไม่อย่าต่อยผมต่อยกันเองได้อย่าต่อยผม
เออ เปิดก่อนเลย
โอ้ย
ตายแล้วนะ
ชื่อดืดดืดชื่อดืดดืด
สรุปน้องชื่ออะไรอ่ะหมีน้อย
ลิตเติ้ลแบร์ครับลิตเติ้ลแบร์
ให้เรียกอะไรอะให้เรียกแบร์หรือ
ลิตเติ้ลแบร์ครับลิตเติ้ลแบร์
แบแบ ลิตเติ้ล
เรียกลิตเติ้ลนะ
แล้วแชร์แบร์ได้ไหมอะ
เติ้ลแบร์
กลัวลืมชื่อตัวเองอะดิพี่
มึงจะไปแคร์อะไรเขาเล่า
แชร์แชร์ไม่ได้แคร์
เรียกลิสไงลิสด้าลิสแต่เนาะ
<laughs>
น้องลิส โคตรแมนเลยชื่อลิสเนี่ย เสียงก็น่ารักนะแต่ชื่อแบบลิชื่อลิส
เออเวลาเจอน้องอะเฮ้ยไอลิสไป
ลิตเติ้ลก็ได้อ่ะ
ไป let's go โคตรแมนเลย
บักลิดบักลิดนี่
เดี๋ยวรอคุณตาแป๊บนึงนะคะลูก
อ่ากูจะได้ล่าแย้ก็ไม่ได้ล่าโอ้โหอะไรวะ
เวลาจะไปนอนแล้วรอตามาเนี่ยไปนอนแล้ว
เฮ้ยมึงอย่าหมอบดิ
ไม่หมอบก็โดนดิ
เคลียร์ดิ
เว้ย
ต่อยอะไป
กี้เมื่อกี้เฟรมต่อยป้าเมื่อกี้นะ
เนี่ย เนี่ยสองหมัดเลยพยานหลักฐานเพียบ
นี่ไอ้พยานอยู่นี่
เออ
อุ้ย
มึงต่อยกูเป็นอมตะกันนะ
โอ้ยอย่าต่อยเลย เลือดจะหมดแล้วเนี่ย
ตอนนั้นนะโอ้ยในทวิตมา
ตามาตาฉีดยาฮะใครใครไหน
ในทวิตเหรอ
นะนามสกุลเดียวกับเราเลยเมื่อก่อนเนี้ย
เฮ้ยโมลิเฮ้ย
เออใครไปไขคิ้ววะ
พี่น้องที่พัดภาค ไม่ใช่กูไม่ไม่ใช่กูละไอเฟรมอะวะไอเฟรมไปไข่ไว้แน่เลยนามสกุลโมลิเนี่ย เฟรม โลกมึงมา
ใครชื่อโมใคร
อ๋อ ไอ
พี่
ชื่อ
คนนั้นไงโลกมึงชื่ออะไรนะไอโมชิโอชิอะไรปะ
ตั้งใจ ป๊าป๊า ป๊าป๊าไป
ไม่เคย
ใช่อย่างนี้ด้วยวะ
ว่าไม่เคยมีนามสกุลโมลีนะเว้ยไม่เคยใช้
ใช่เหรอ
แม่แม่ล้วนเหรอ
อ้าวงั้นก็ไอวอเทอร์แล้ว
อ้าว
ฮะ
อะไรนะ
เดี๋ยวไปค่ะพี่
หาตีนให้กูอีกแล้วที
กูจะไข่ได้ไงกูไม่มีเมีย
ถามว่ากี่คนอะจำจำ
กี่คน
เออ
ไม่มี
ไอซีหรือโอซีครับ
ประเทศนี้เขามีเพลงให้ซื้อไหม
บะบะ
เงียบปากไปเดี๋ยวโกโรตียัดปากเลย
บะบะแอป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 
สงสัยมีเยอะไง บางมาหลายประเทศอะ
อิสวีบะบะสิ
เอาเรียกว่าบังไปทั่ว
<laughs>
อืม